สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาแต่งหน้านะคะลุคนะคะม่วงทองนะคะทุกคนเมื่อจะออกมาเป็นยังไงก็ไปดูกันได้เลยค่ะก่อนอื่นเลยเราจะกดนะคะรองพื้นตัวนี้เลยนะคะเสร็จแล้วเราก็จะ contour หน้าให้เรียบร้อยต่อด้วยเอาลิปสติกนะคะมากดบริเวณแก้มให้ดูแบบเอ่อผิวแบบอองตองนะคะเสร็จแล้วก็กดแป้งนะคะ contour จมูกและกรอบหน้าอีกนิดนึงงานตาของเรานะคะก็จะลงสีม่วงอ่อนนะคะอันดับแรกก่อนนะคะเนี่ยถมไปเลยนะคะเสร็จแล้วต่อด้วยสีม่วงเข้มนะคะแบบลงแบบฟาดปัวไปเลยนะคะแบบเต็มตาไปเลยจ้ะแม่นะคะแล้วก็ตาล่างก็อย่าลืมด้วยนะคะเสร็จแล้วใช้ glitter สีเงินสีทองเอ้ยสีทองสิแล้วก็มาโบกโบกเข้าไปค่ะทุกคนเออพูดผิดพูดถูกนะแบบรวดเร็วมากต่อด้วยการกรีดตานะคะวันนี้ก็จะกรีดแบบคมๆตามที่เราอยากได้นะคะทุกคนต่อด้วยนะคะดัดขนตาปัดมาสคาร่านะคะแล้วก็จะติดเอ่อตาสองชั้นก็ได้นะคะติดสติกเกอร์นะคะเนี่ยเห็นไหมก็จะติดสติกเกอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ขนตาล่างด้วยนะคะแล้วก็ contour นะคะก็ contour จมูกแล้วก็หน้าที่อยากให้แบบมีความสว่างนะคะทุกคนต่อด้วยคิ้วนะคะทุกคนแล้วก็ลิปสติกทาไปเลยเสร็จแล้วก็ไล่มนต์นิดหนึ่งก็จะได้ลุคประมาณนี้เลยแม่